สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ เอ้า นี่ต้นไรลำไยเปล่า ลำไยหรือหงอนไก่ ลำไยน้องต้นลำไยโอ้ปลูกมาตั้งร้อยปีแล้วเนี่ย <laughs> ร้อยปีวะ
อ๋อ คนปลูก
<laughs> ไม่ออกไม่ออกลูกเลย kobelco SK ร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด
คนปลูกหาสิบกว่าเอง
อ่ะโอ้ยต้นลำไยน้องเอ้ย แล้วก็มีต้นมะม่วงครับ อันนี้ต้นยังลำไยคือกันวะ
อันนี้ลำอันนี้มะม่วงอันนี้ลำไยคือกัน
โอ้ลำไย โอเค จะยกบ้านก็ต้องเอาออกหมดครับ แล้วก็จ้างร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดมาด้วย kobelco นะ อ๋อ ต้นมะม่วงพี่น้อง ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร สบายสบายครับงานอย่างนี้ โอ้ เดี๋ยว โอ้ มะม่วงครับมะม่วง ก็จะยกบ้านก็ต้องเอาออกแล้วพี่น้อง เอาเอาให้ระวังเรื่องสายไฟครับ ขยับหน่อย แอล ซี ก็จะยาวครับนะ รองรับได้ดีมาก อ่ะ โอ้อาจจะย้อนแสงหน่อยพี่น้อง ค่อยๆเซะครับ เออ โอ้ ย้อนแสงนะครับย้อนแสงหน่อย พลังเหลือเฟือครับสำหรับ เค เจ็ด วี เนปเจสโก ค่อยๆควานครับ ถือว่า ยังสมบูรณ์อยู่ครับรถ น่าจะประมาณสองปีครับนะ ยี่สิบสี่เดือน ต้นมะม่วงนี่ก็ เออ โอ้มีตัว มีมอดกินอยู่ไหมน้องหรือว่ามีแมงเจาะอยู่ครับ สำหรับต้นมะม่วง ก็ปลูกง่ายครับมะม่วง อ๋อ ลำไยครับลำไย แต่ว่า พันธุ์ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้คือมันขึ้นเองพี่น้องนะครับ ขึ้นเอง โอ้ โอ้ลำไยนี่ ไม้เนื้ออ่อนเหมือนกันครับ เรียบร้อยโล่งตรงนี้จะยกบ้านน้ำมะพร้าวเอาออกไหม ฮึบ ดูกันอีกมุมหนึ่งครับ เออ เอา ถอนรากถอนโคนพี่น้อง เสียทุนเพิ่มพูนทรัพย์โซนบ้านกรวดนะครับ สนใจ รถไปทำงานก็บอกได้ครับไม่ว่าจะเคลียริ่งเพื่อจะยกบ้าน หรือว่าถมที่นะครับ แกก็ใช้หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด ดาวมาหนึ่งแสน สามพันชั่วโมงแล้วโอ้เล่นโคลนแล้วยังไม่ได้อาบน้ำให้ เออ แขวหักเด้อหมอ นี่รากมะม่วงนะ แข็งเหมือนกันครับ โอ้มะม่วงนี่รากแก้วครับนะ รากแก้วยังลึกเลย ว้า แข็งครับ <laughs> โอ้รากแต่ละต้นไม้ไม่เหมือนกันครับ เออดึงแล้ว เรียบร้อยครับ อ่ะกลบคืนเดี๋ยวก็จะเป็นปุ๋ยครับ ใช้ได้ เค เจ็ด วี ตัวเดินนับเจสโก้ สิบสี่ตันกับสองร้อยกิโลกรัม หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ อ่ะหลอดไฟหนึ่งสองสามสี่ สี่ดวงครับนะหลอดไฟ อ่ะ เรียบร้อย จบด้วยดีครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรปุ้งกี้จะ ถามว่าบางไหมก็ เหล็กสองชั้นครับ ไปไหนเอ่ย ไปเอาต้นมะพร้าวออกเปล่าครับนะ เดี๋ยวจะล้มต้นมะพร้าวพี่น้อง มะพร้าวสูงครับเนี่ย เออ แอล ซี ก็ดีนะมันจะ รับ ไม่กระดกง่ายๆครับนะ โอ้ แล้วก็มี บั้นท้ายที่ อ่า น้ำหนักได้ครับนะ โอ้ฝุ่นน้อง อ่ะจะเล่นต้นมะพร้าวแล้วครับ เอาควานก่อน ขวานรอบๆก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวจะกินมะพร้าวนะครับ นำมะพร้าวสักลูก แล้วก็ โออิชิสักป๋องนี่เป็นเรื่องเลยนะ ต้นมะพร้าวก็จะรากไม่เยอะแต่ว่ารากเล็กนะครับ นี่สามพันชั่วโมงยังเปรี้ยเลย ช่วงล่างก็ยังถือว่ายัง รถขุดก็ใช้เพื่อพี่น้องใหม่ๆนี่เจ็ดพันชั่วโมงครับเจ็ดแปดพันนี่ อ่าหลังจากเจ็ดแปดพันก็อาจจะ มีการเซ็ตช่วงล่างครับหรือว่าหนึ่งหมื่นชั่วโมงก็จะเซ็ตช่วงล่างอ่ะ สนใจ Kobelco ก็ดูแลโดยอาริยะนะครับ Equipment แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย หรือว่าดูได้ที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์เพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ